สวัสดีครับผม วันนี้ มาที่ถอดเสื้อตีกันนะครับมาซ้ำครับ ไม่มีครับผมย้ายหมดเลยแต่มาเจอสองรังนะครับผมกำลังเดินไปตีกันนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปดู มีขนาดปานกลางรังนึงแล้วก็ รังใหญ่รังนึงนี่ไอโรคจิต <laughs> ชุดเก่า <laughs> ดีมันปั่นถ้ามันไม่ปั่นนะเสื้อตัวเนี้ยผึ้งต่อยตายเอ้ยมิมต่อยตาย นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ กำปั้นเหล็ก อันนี้ไม่ใช่ผมเจอนะเดินมาเจอไม่เอาครับเล็กไป ไปครับไปดู ร้อนครับโอ้โหวันนี้ร้อนสุดๆร้อนมากเลยครับ เฮ้ยใช่ตัวเข้าตัวออกป่ะ ไม่ใช่ ไปเดี๋ยวให้ดูรังใหญ่ก่อนครับแต่ยังไม่ตีครับเดี๋ยวไปตีรังนู้นครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลย รังใหญ่ โอ้โห ร้อนครับ โอ้ยวันนี้ร้อนสุดเลยครับ นี่น่าจะมีสักสองรังคู่นะเนี่ย พุ่มเหมาะเหลือเกิน น่าจะมีสักสองรังเลย อันนี้รังใหญ่ครับผม เดี๋ยวให้ดูรังใหญ่ครับ นี่ครับ บักควายครับผม นี่ เบลเลอร์เลยครับ ฮะ อ้าวนี่อีกหลังครับ นู่นครับดูแตกมาต่อยครับผม เอาละเจออีก บอกแล้วมันน่าจะมีสองรังคู่นะครับ ไปเดี๋ยวไปตีรังนู้นก่อน ไปตีรังนู้น
มันจัง
มันไอ้นู่นมัน นี่ครับผมมาที่เหมืองแร่ครับผม นี่แร่ครับ เขาขนกันอยู่ ไปครับเดี๋ยวไปตีรังแรกก่อนเลย เมื่อกี้สองรังคู่ ไม่เห็นรังเล็กรังเล็กแตกต่อยไอ้นี่เลยครับ บอกแล้วมิมรุ่นช่วงเนี้ย จะดุ นะครับ เดินเสียงดังไม่ได้เลยแตกต่อยแน่นอน นะครับ ไปเดี๋ยวไปตีรังแรกก่อนเลยครับ รอแล้ว เหนื่อยด้วยอุ้ย ลวดงัว ปุ๊บ ไปครับ
โอ้โหลวด
ตีรังแรกก่อนเลยไป รังแรกนะกลัวจะอ่อน ขาว ดูรังแรกครับ เอ๊ะมันน่าจะอยู่สักพุ่มสองรังสองรังเนาะพุ่มมันเหมาะ นี่ครับผมรังแรก ขาวแน่นอนครับ ตัวอ่อนเต็มรังแน่ ไปครับ ตีเลย โอ้ ไปผมเจออีกรังแล้วครับผมบอกแล้วมันน่าจะมีสองรังพุ่มครับมันเหมาะด้วย เดินมาสต็อปคลิปไว้เลยเดินมาดูก็เจอจริงๆครับผม นี่ครับหัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม นี่ เห็นไหมครับ <laughs> ย้อนแสงหน่อย ครับ เอาละ เดี๋ยวตีเลยครับได้ไปตีอีกสองรัง แก่ครับผมตัดน้ำมา <laughs> ไอ้นู่นก็แก่ไงเอามาทำไมรังอ่ะ โหน้าไม่ดีเลยนี่นึกว่าตัวอ่อนเต็มรังโอ้ อะ ของผมน้ำดีครับผม ไปตีสองรังครับ
แกเนี่ยมาถ่ายให้
มาถึงรังใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมตีครับตีเอง
เอาเลยโอ้ แน่นอน เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ยใหญ่จังเลย
เฮ้ย ไม่ต้องถ่ายแล้วไอเนี่ยสต็อปด้วย
เอาพับไปก่อน
เพราะว่าเวลามันเยอะแล้วไง
เอาที่ กัดท้ายดิ
เปลี่ยนใจแล้วรอรังเล็กก่อนครับอีรังใหญ่เข้าตียากเดี๋ยวต้องเข้าฝั่งนู้นครับผม ล้นแล้วล่ะ แต่เข้าตียากรอรังเล็กก่อนเลย อีรังนั่นทีว่าแตกว่าต่อยครับ ดุนักเหรอ ไปครับขอตัดก่อนครับ นี่เสร็จแล้วครับนี่ครับรังใหญ่ดูหัวน้ำครับผม
เอาครับตัวบินบอลเลยครับ
นี่ดูครับ <laughs> เป็นพวง <laughs> บอกล่อดังไปตัวแล้วไปกุดน้ำตาไหลเลยเนี่ย
เอาเนี่ย
<laughs> ไป
ไป
โอ้เป็นพวงเลยครับ
ตัวกระตัววะ
เออ
เอาไปรอดตาย
โหคนร้อนเลยครับ ไปครับคลิปนี้
ไปไหนครับเนี่ย
จบเลยครับผมสีเสร็จแล้ว สี่ลัง นะครับผม
ลุงพลังหมดอะไรเป็นอะไร
ทีเดียวสี่ลังลังนี้สวยครับผม
ลุงพลังหมดเนาะ
ดูบลุงพลังเลยครับ ดุครับผมอุ้ยมาแล้วต่อยก็ดูต่อกล้องไปครับผม โอ้ย
อยู่นี่มันชิบหายอยู่นี่เนี่ย นี่ไงอยู่นี่เนี่ยเอาแล้วเอาไปแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
หายเอาอุ้ยต่อยด้วย ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็ชมคลิปกันไปยาวๆนะครับ ติดตาม นะครับผม ไปครับสวัสดีครับ